สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำขนมเข่งไส้ถั่วเค็ม แป้งนุ่มเหนียว ไส้รสกลมกล่อมค่ะ เราจะใช้ถั่วเขียวเลาะเปลือก 400 กรัม แช่น้ำ 3 ชั่วโมง อันนี้แช่น้ำไว้แล้วนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วเดี๋ยวเตรียมไปนึ่งค่ะ ใช้ไฟกลางในการนึ่งนะคะ 15-20 นาทีค่ะ พอนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยลองบีบเขาดู เมื่อถั่วสุกเนี่ยมันจะนิ่มค่ะ เป็นอันใช้ได้ค่ะ รอให้ถั่วอุ่นแล้วนำมาตำให้ละเอียดค่ะ มันจะตำง่ายค่ะ ใครมีเครื่องปั่นก็สามารถใช้ได้ค่ะ แล้วเราจะมาเตรียมโขลกสามเกลอกันค่ะ ใช้กระเทียม 1 ช้อนโต๊ะหรือประมาณ 6-7 กลีบ รากผักชี 2 ต้น พริกไทยป่น 2 ช้อนชาค่ะ โขลกพอหยาบๆค่ะ ตั้งกระทะพอร้อนเราก็ใส่น้ำมันลงไป 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่สามเกลอลงไปผัดให้หอมค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หอมแดงที่เราซอยเอาไว้ลงไปผัดจนสุกค่ะ ใส่ถั่วที่เราบดแล้วลงไปผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว 80 กรัม น้ำตาลทราย 60 กรัม แล้วก็เกลือป่น 2 ช้อนชา ลงไปผัดอีกครั้งค่ะ ผัดให้พอเป็นเนื้อเดียวกัน มันจะแห้งเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป 1 ถ้วยตวงค่ะ ผัดให้พอปั้นได้นะคะ ผัดได้เนื้อแบบนี้แล้วเราก็จะพักให้อุ่นแล้วนำมาปั้นเป็นก้อนๆตามที่ต้องการค่ะ เราจะมาทำส่วนผสมของตัวแป้งค่ะ เริ่มจากการต้มน้ำตาลค่ะ ใช้น้ำตาลอ้อย 80 กรัม น้ำเปล่า 200 มิลลิลิตรค่ะ ตั้งไฟให้เขาเดือดประมาณ 5 นาทีค่ะ แล้วก็พักให้เขาเย็นค่ะ แป้งข้าวเหนียว 300 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 120 กรัม นวดให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เตรียมน้ำเปล่า 220 มิลลิลิตร ค่อยๆเทน้ำลงไป ทยอยนวดไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งน้ำหมดค่ะ อย่าเทไปครั้งเดียวนะคะ มันจะนวดยากค่ะ ที่ได้จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำตาลที่เราเคี่ยวเอาไว้ลงไปทีละครึ่งค่ะ ลงไปนวดกับแป้งอีกครั้งค่ะ แป้งที่ได้จะไม่เหลวเกินไปไม่ข้นเกินไปประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วพักแป้งไว้ 3 ชั่วโมงค่ะ กระทงที่ใช้เราจะต้องทาน้ำมันให้ทั่วก่อนค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้แป้งมันติดค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไส้ใส่ลงไปที่กระทงค่ะ แล้วก็หยอดแป้งที่เราทำเอาไว้ลงไปค่ะ หยอดแป้งลงไปให้เต็มกระทงเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดจัดแล้วนำขนมไปนึ่ง ไฟกลาง 20 นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมเข่งไส้ถั่วเค็มของเรา จะนำมาแต้มสีสำหรับไหว้เจ้าที่ก็ได้นะคะ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ